สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับผมวันนี้ไปดูคลิปนี้นะครับผมป้าแตนประกาศนะครับ อยากจะให้ครอบครัวเข้ามาฟังคลิปนี้ดู นะครับฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรได้เรื่องราวอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับจะทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกนะครับรู้สึก อะไรมากขึ้นนะครับ ผมจะลองให้ฟังดูคลิปนี้นะ ให้คลิปบรรยายเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังนะครับ ขอบคุณนะครับผมข้อมูลดีๆนะครับ จากลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
มั
บ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จริงๆวันที่ป้าขึ้นศาลวันเดือนมิถุนายนนะ จริงๆอยากให้คนในครอบครัวนี่ไปฟังให้หมดเลยนะ เพราะป้าไม่พูดโกหกเหมือนใครบางคน อยากให้เข้าไปฟัง นั่งฟังให้ครบหมดเลย ป้าไม่ห้ามนะ เพราะป้าเป็นคนเปิดเผย เข้าไปนั่งฟังให้หมดทั้งบ้านเลย แต่ว่า คนที่ไม่เปิดเผยนะ คนในครอบครัวอยากเข้าไปฟังก็คงไม่ให้เข้าไปฟัง กลัวเขารู้ว่าโกหก ที่ไม่ให้ครอบครัวเข้าไปฟัง เพราะว่ากลัวว่า ตัวเองพูดกลัวโกหกนะแล้วคนในครอบครัวเขาจะจับได้ แต่สำหรับป้าเชิญทุกคนเข้าไปฟังได้นะ เพราะว่าสายเขาให้ไปฟังหมดแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่าปิดเสียงโทรศัพท์นะปิดเสียงโทรศัพท์ไว้อะไรไว้ห้ามรบกวน เข้าไปนั่งฟังได้เลยไม่ต้องมโนไม่ต้องเดา ไม่ต้องมาไลฟ์สด กระแสะกระแนะกระแหน เข้าไปนั่งฟังได้เลย ทั้งหมดก็ประมาณ3 ยก วันที่ 12วันที่6 7 8นี่13 14 15เมื่อไหร่
มาช่องเบิ้ง
บอกสิ่งขึ้นมาดึกแต่ไม่เมื่อนอนบอก
เออจะน้อยก็มือแล้ว
แต่ของป้าไม่รู้เขาจะให้เข้าฟังหรือเปล่าคงจะต้องแยกต้องอะไรกัน ไม่กล้าฟังหรอกป้า อาจารย์ปรีชาเข้ามาสวัสดีค่ะคุณรัตดาสวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ มะเหมี่ยวบอกเห็นด้วยกับป้าใช่ค่ะก็เราไม่มีอะไรจะต้องปิดบังอะไร แต่ก็ต้องดูว่าการซักของเขาจะทำให้เราสับสนอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเราพูด มีอะไรว่าอะไรอ่ะตามความเป็นจริงอ่ะมันก็จะไม่สับสนหรอกไม่เบลอ ก็คงจะไม่เบลอเหมือนใครบางคนอ่ะอ๋อเบลอแล้วค่ะเบลอ เบลอแล้วค่ะ แต่เหมือนว่าตอนนี้ตำมะม่วงจะทำฤทธิ์ป้าหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน คง เดี๋ยวอย่าว่าป้านะ คงจะเททุกคนตอนนี้แหละ นุมาถามกันนะนุ นุมาถามอะไรกันนะ ไปแล้ว เราม่วงให้พี่กันแล้ว เอาไว้แล้ว ใส่วิว ลูกใส่ลูกใส่มา มาแล้วแล้ว
จับขอบไปถ่ายด้วยครับเวที
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ FC โอ้รู้สิว่าจังไหนเนาะค่ะซื้อบุ๊กแล้วค่ะค่ะซื้อบุ๊กแล้วไปแฮะประท่านนะ ลงไหลให้แน่มันว่า
ถ่ายเรามากเวลา
โอ้ย FC เกาหัว ไปหา ไปเข้าห้องน้ำค่ะไปเข้าห้องน้ำค่ะค่ะซื้อบุ๊กค่ะ FC ตอนนี้คุณลุงมา ลง
ก็ไลน์นี้เป็นป้าแตนนะครับขึ้นไลน์นะครับ ลุงก็ว่า จะไลฟ์อยู่นะ แต่ก็ดึกแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องทำบุญแต่เช้านะครับพรุ่งนี้ก็ต้อง เตรียมตัวออกไปรับพระแต่เช้านะครับครบชั่วโมงแล้วครับลุงครับเสียงเบาจ้างลุงนะครับ นางมันร้ายยืนหนึ่งสวัสดีครับ นางมารร้ายยืนข้างลุงป้าแฟนพันธุ์แท้โอ้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วบอ ครับผม พรุ่งนี้ ลุงแวะหาน้องอานหน่อยนะคะ
ฮะแล้วก็ว่าสะ ตำบักม่วงเฮ็ดพิษวะแดงแถวว่าท่าน
แซ่บหลายแล้ว
ตำบักม่วงก็กินตำบักหุ่งก็กินพี่น้อง
ขอยยังรอบหนึ่งได้กินแต่วิ
ฮะ
ขอยยังรอบหนึ่งแล้ว
โย่ ตำบักม่วงรอบแรกนี่ละวะเฮ็ดพิษวะ แลนหูหลู พิมพ์ FC ทิ้ง FC เลยเมื่อกี้ โล่งแล้วนะคะทุกคน กองทัพแตก <laughs> ข้าศึกมา ร้อนไหมป้าหนูแต่ว่าฝนจะตกมันอากาศไม่ร้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเบาและโล่งแล้วเพราะว่าไป ยิงปืนใหญ่ถล่มข้าศึกมาแล้วนะคะ ข้าศึกมากระทันหัน คิดแตก สร้างมาเนี่ย สถานเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องถามแต่ว่ายังเสียบก้นเสียบสวยโอ้ยทุกเจ้าเนี่ยเนาะบ่เคยมาท้องเสียนะ <laughs> ไม่ได้ใส่ซีดตีไข่สดๆนะคะทุกคน ทักทายทุกคนนะคะพรุ่งนี้ก็ทำบุญนะคะก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะพิมพ์ @tpskinofficial ทุกคนเบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 ถ้าออกก้อนแรกประทัดหรือเปล่าสันว่าคุณวินนี่
092 092 392 4458
0923924458 นะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ทีพิสกินคุณอังคณาสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนนะนางมันร้ายฟรีดอมจิตเปล่าคุณวาสนาคุณสำนวนนะคะ คุณกออ้อยนะคะ วันนี้ก็ล้างท้องไปแล้วนะคะเรียบร้อย <laughs>
เพชรเอากับยาง
เฮ็ดหลายอย่างอยู่กับข้าวหลายอย่างกับข้าวพวกนี้ก็มีของข้าวของหวานนะคะมีครบหมดแล้วก็ผลไม้ ฝากสนับสนุนทุกอันเลยนะคะทุกคนขอบคุณมากนะจ๊ะ เดี๋ยว ป้าขอลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนพักผ่อนกันเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะก็ทำบุญกันเตรียมตัวทำบุญตอนเช้านะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจทั้งสติกเกอร์แล้วก็ ทั้ง FC ที่เข้ามารับชมพูดคุยกันทักทายกัน อะไรนะป้าไม่อ่านแล้วฉันวะ ป้าไม่อ่านบ่าวนกเลยยุใช้ระบาดป้าไม่เห็นบอกบ่าวนกก็ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะว่าคุณวัชกรขอบคุณค่ะป้าบอกแม่บ่าวนกเลยนะว่าวันนี้มีบุญบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้บ่าวนกมาร่วมด้วยนะคะ บ่าวนกมาร่วมด้วยนะบุญก็คือบอกบุญกันนั่นแหละนะบอกบุญนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ 5,397 ไลค์นะคะคุณสติกเกอร์ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกคนที่มาพูดคุยสนุกสนานกันป้าอิสระถามป้าจ้ามันยังยิ่งบาทเนี่ย เขาเอิ้นไล่ขี้แตก <laughs> แต่ว่าตรงไลน์วะเป็นผู้สาวผู้แสกอยากอายอยู่แต่ว่าลูกสองผัวหนึ่งแหละก็เรียกว่าอาย <laughs> ลูกสองผัวหนึ่ง อิสระถามป้าอยู่ฟ้ามีตายอิสระถามว่ายังไง
ลูกสอง
ขอบคุณป้าที่ไม่ลืมบ่าวนกจ้าไม่ลืมหรอกค่ะทุกคนนะบอกแม่บ่าวนกไปแล้ว
ลูกสองผัวสามเมียสี่
โพดโพ่อะไรคนเท่าสลายอยู่หรอวะ ไหนเมื่อกี้เขาว่าอิสระถามว่าอะไร